ทำยังไงเหรอครับ ถ้าอีกฝ่ายหมดใจกับเราลงไป อย่างแรกเลยต้องดูว่าเขาหมดไปเพราะอะไร ส่วนมากจะเกิดจากเรื่อง passion หมด passion คือความพิศวาสในตัวกันและกัน และส่วนมากเลยปัญหาที่ทำให้ passion หมดก็คือภาพจำที่ไม่ดี เช็คมือถืออยู่ไหนทำอะไรวีดวาดโวยวายเห็นเขาพอมีความรักและเห็นคนรักเราเป็นขี้ข้าที่ต้องมานั่งเอาใจเราอะไรเราอยู่ตลอดเวลา มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็หมดใจ อันนี้สาเหตุแรก สาเหตุที่สองก็คืออยู่กันไปแล้วก็เบื่อๆอึนๆไปอย่างนั้นน่ะรักกันแล้วก็แฟนกันนะแฟนกันนะโอเค แล้วก็อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย ความรักมันก็ค่อยๆ เสื่อมลงไปตามกาลเวลา รักมันไม่ได้อยู่ถาวรนะรักมันเป็นอารมณ์ ถ้าไม่เติมอะไรมันมันก็จะ drop ลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าคุณต้องดูก่อนแล้วคุณไปแก้ที่สาเหตุ และสุดท้ายนะครับอย่าลืมกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองด้วยทำตัวให้มีคุณค่าอะไรขึ้นมาด้วย คือต้องทำให้เขาเห็นค่าในตัวเรา แต่มันไม่ใช่แบบสวยเลิศเชิดหยิ่งอะไรแบบนั้นนะครับ มันคือการสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะความพิศวาสอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาในชีวิตให้มันลิงก์กลับมาใหม่ ถ้าอยากทำเป็นไปดูคอร์สที่ First Class ของผมดูสักหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าอ๋อใจมันมีได้ มันหมดได้ มันก็เอากลับมาได้เหมือนกัน